ซื้อไปให้แฟนแฟนรับกัน
ขา
จุ่มพูดหยาบ
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันกาออก ว่า
อุ้ย
ซื้อไปให้แฟนเหรอ
อันนี้สีสวย อันนี้สีโกนะครับสีโกฮีท สีสวยนะมันเป็นสีแบบน้ำตาลตุ่นๆ
น้ำตาสว่างเนาะ
แล้วก็เป็นแบบที่บอกคือลายเล็กๆอยู่ตรงหน้าอกนะแต่ข้างหลังก็มีลาย
โอ้ยสีนี้สวย
ใช่สีนี้สวยสีทองทอง อันนี้ไซส์ S ครับไซส์ S จะอก52นะรุ่นเนี้ย นี่เป็นงี้
แมวร้องอยู่ตอนนี้เดี๋ยว
น่ารัก
พอพาน
อยู่ไหนอะ
พอพาน558ครับพอพาน 558
อยู่หลังบ้าน
558นะครับ
558ค่ะ
มีสอง
พอพาน
มันร้อง
ตัวใช่ไหม
58
ทำไมวะ
ไซส์ S นะ
ร้องทำไมอะ
นั่นสิ กินนมไปเมื่อกี้เนี่ย
น่ารักเนอะ
ท้องอืดเหรอ
ปวดท้องเหรอ
สงสัยเนี่ยเลย
นี่
พอพาน558หมดแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วร้านขายยาเขาปิดนะตอนเราไปนั่นจริงเนาะ
อีกแล้ว
มหาหิงมีในเซเว่น
ก็มีที่เซเว่นเดี๋ยวเขา
เออเดี๋ยวไปดูให้มาหาหิงกับ
อันเมื่อกี้สีทองนะครับ
ถ้ามีสี
อันนี้สีครีม ไซส์50อก50นะครับอันนี้ XS มันไม่ครีมฮะมันขาวอันนี้ขาวนะเหลืออีกตัวหนึ่ง
ข่าวเนาะ
ขาวค่ะ
อก50นะครับ
บุ๋มคงไม่ได้ขายของนะคะทุกคนวันนี้ให้พี่พีขาย
พอพาน 559นะตัวนี้เป็นตัว
ไม่ทันหรอก
พอพาน559นะครับ
บุ๋มก็เก่งก็
เอาแค่เศษที่มันเหลือตรงนี้ได้ไหม
เออ นะ
ได้มาสิขายให้เอามาเลย
เดี๋ยวก่อนค่ะ
พอพาน 559 หมดแล้ว
มีชอช้างไหม
อ่ะ
ค่ะ
มีชอช้างไหม
อืม
ขอแทรกชอช้างสักสามตัวสี่ตัว
ได้ขอแทรกคอช้างสัก3 ชิ้นนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเสื้ออีกตัวหนึ่ง ขอเสื้ออีกตัวหนึ่ง เสื้อตัวสุดท้ายพอดี
มีแมว
เรื่องตัวลง <coughs> น่ารักว่ะ
อันนี้อก52นะคอวีนะ
น่ารักไหม
มากมันมีสีดำด้วย
อย่างนี้นะครับ
อ้าว
ข้างหลังลายใหญ่นะ
สีดำที่ไหน
มีตรงนี้
ไหน
ไซส์ S นะครับ
เออ
ของเด็กเหรอ
พอพาน 555นะพอพาน 555นะครับ
เออมีจุ่มข้างบนเลย
ขายเท่าไหร่ดีพี่เก่ง
590
พอ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเสื้อ2,500นะคะ
เสื้อ2,500พอพาน555ตัวเนี้ย
555
พอพาน555หมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวราคาเบาๆมารอบหน้านะไม่ทันแล้วครับ
อ่ะดีมูค่ะมีใครอยากได้ดีมูคอใหม่ไหมคอแอนิมอล
อ่ะแป๊บนึงนะคะ
อ่ะ
กี่ตัวลูก
เป็นคนนี้มีหนูจุ่มมาแล้วหนูซ้ำสองตัวเลยหนูปล่อย400 บาทถ้าใครอยากได้ น่ารักมาก
ถึงแกะแล้วเนาะ
รหัส
หนูอะยังไม่ได้แกะตัวแต่น่ารักมากได้มาได้สองคนนะคะ
แกะตัวการ์ด
รหัสคือ
สองคนนะคะ เหมือนกันไหมลูก
เห็นพี่พีท F3 ตัวติดราคาแรงมากคุณฝน
เหมือนกัน
เหมือน
สาม
เหมือนกัน
กันค่ะ
ตัวยังไม่ถึงหมื่นเลยเจ้าคุณพี่
เออพี่จุ๋มชอ186 400 บาท
ชอช้าง186 400 บาท
เอาคนไม่กิน
สองอัน
ชอช้าง 186
แล้วได้แฟนที่
สองก่อน
400 บาท
แจงอยู่
ค่ะ ชอช้าง186 400 บาทสองตัวหมดค่ะ
พี่รู้สึกที่อ่อนเพลียวันนี้โดนแดดเยอะเกิน
ใช่แดดมันแรง
เนอะ
หมดค่ะ
โอ้มันเพิ่งรู้สึกว่าเหนื่อยมากตอนนี้ตาเหมือนตาจะปิด
ช้าง186
แล้ว
เดี๋ยวหนูตัวหนึ่งเดี๋ยวขอพี่ขอเก็บรหัสพี่สามรหัสนะ
หมดแล้วค่ะ
ไม่ได้ค่ะพี่เก่ง
ไม่ได้พี่ต้องเก็บค่ะ
ไม่ค่ะพี่เก่งต่อไปตัวตุ๊กตาตัวนี้
แป๊บนึงค่ะ
หนึ่งอะไรนะเก่ง
186 ค่ะ
น่ารักมากตัวใหญ่ด้วยไซส์เท่ายาดมอันนี้เลยอ่ะดูดิใหญ่มาก
หนึ่ง แปด
อ่ะเท่าแก้วอ่ะ ตัวนี้ใครเอาหนูปล่อยให้ราคา450 บาทค่ะ
หกสองตัวเนาะ
450 บาทค่ะสำหรับน้องแมวตัวนี้นะน้องยังอยู่ในถุงนะ450 บาทนะคะ
ไว้ขาด
น่ารักมาก
450 บาทนะครับ
ค่ะ
รหัสคือ
ชอช้าง187ค่ะ
ชอช้าง187วันนี้ร้อนอ้างมาโหเหงื่อแตกเป็นแบบตรงนี้เป็นขึ้นไปไหมรหัสอะไรนะคะ
ชอช้าง187ค่ะ
ชอช้าง187ค่ะ
หมดค่ะ
หมดค่ะพี่เก่งเอาถุงสว่างมา